สวัสดีจ้าหญิงหญิง
เธอ
มื้อนี้ฉันเอาภาพบรรยากาศที่ฉันไปซอยน้องสาวจัดดอกไม้งานแต่งมาฝากเด้อจ้า อันนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยเด้อที่ฉันจัดดอกไม้นี่เธอ
อา
แต่อยากบอกว่าฉันมีความสุขแฮงที่ฉันได้อยู่นำดอกไม้
เออ
ฉันมักดอกไม้แหมเธอ ยิ่งเฮ็ดยิ่งม่วน ยิ่งเฮ็ดยิ่งมีความสุข มันเพลินไปเรื่อยๆแหมเธอ โดนๆสิได้พบปะหมู่พวกแบบนี้ ฉันก็มีความสุข เฮ็ดไปนำแล้วก็หยอกกันไปนำจ้าอยากบอกว่าเดอะแก๊งมารวมตัวนะคะ
อยาก
ความบันเทิงก็เกิดละจ้า
ความ ฉัน
ก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ แต่ว่าน้องบอกว่าเสียบไปเลย ตรงไหนก็เสียบ ตรงไหนว่างก็เสียบแต่อยากจะบอกว่าน้องเบสคนเสื้อเขียวทำงานดีมากนะคะทุกคนเรียบร้อยละเอียดแล้วก็แบบเป๊ะเวอร์มากเป็นตาจ้าง
เสียบ อืม เป็น
เป็นตาแต่งก็อยากแต่งงานอยู่เด้
ฉัน
อยากให้น้องมาจัดดอกไม้ให้ แต่ว่าผัวฉันบ่ขอฉันจักเทื่อแหมเธอผัวฉันเคยบอกฉันว่าถ้าแม่นฉันมาแต่งเธอน่ะ
แต่
ค่าดองฉันสิให้แล้วให้เลยเด้ แล้วเธอบ่ต้องมาขอเงินฉันอีกพะนะเธอว่าฉันควรเอาเงินค่าดองหื้อกินไปเรื่อยๆสู
เธอ
ถ้า 10 ล้านก็โอเคอยู่เด้เนาะ
ถ้า
แต่ผัวฉันคือสิบ่มีเงินมาแต่งฉันฮอด 10 ล้านดอกหญิงๆฉันก็เลยว่าเออบ่แต่งก็ได้ว่าอยู่กินไปมื้อๆนี่ล่ะสู
ฉัน
ผัวฉันก็ให้ใช้ให้อยากอยู่
ผัว
ถึงสิบ่หลายก็พอยาใช้ได้อยู่เธอ บ่ต้องเฮ็ดงานเฮ็ดการ เออส่ำนี้ฉันก็ดีใจแล้ว ถ้าฉันต้องไปเฮ็ดงานเฮ็ดการต้องไปลำบาก
ถ้า
ฉันก็อาจสิเฮ็ดบ่ได้ว่าล่ะ
ว่า
เพราะว่าฉันป่วยแหม เออเธอ แต่วาสนาคนก็บ่แน่นอนหรอก ลางคามื้อหนึ่งผัวฉันคุกเข่าขอฉันแต่งงานเด้หญิงๆ ฉันก็สิกรี๊ดแล้วเนาะสำหรับไผที่สนใจดอกไม้สวยๆแบบนี้ก็ทักมาได้เด้อจ้า
สำ
เดี๋ยวติดต่อน้องให้ ราคาเป็นกันเองค่ะ ทีมงานคุณภาพแต่ว่าสิขี้เหล้าจักหน่อยเด้อจ้า ส่วนไผที่มักเฮฮาปาร์ตี้ต้องทีมงานนี้เท่านั้นจ้าช่วงนี้ฉันก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะจ้า
ช่วง
เพราะว่าสามีฉันบ่อยู่อยากบอกว่าบางมื้อฉันก็เครียดแฮง
อยาก
แต่ว่าได้มาเจอดอกไม้ฉันก็รู้สึกสดชื่นแหมเธอเป็นอิหยังที่เฮ็ดแล้วเพลินอีหลีจ้าทุกคน
มัน สำหรับ
ไผที่เครียดหรือว่าปวดหัวอิหยังแนะนำเลยจ้า
ฉันน่ะ
ให้หาดอกไม้มาจัดมาวางมันรู้สึกดีอีหลีจ้าทุกคนได้อยู่นำดอกไม้ทางร้านน้องจะมีดอกไม้สดนำเด้อจ้า
มัน ทาง
แล้วแต่เจ้าภาพต้องการเด้อจ้า ตามใจลูกค้าค่ะทุกคน จัดได้หมดค่ะ หญิงหญิงเธอว่าบ่ช่วงนี้อากาศคือเป็นแบบนี้วะก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวแหมฉันละงืดงืดเด้อสภาพนำบ่ถูกเลยอากาศ
เดี๋ยว ปรับ
แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงคนเกี่ยวข้าวเนาะเธอ
นี่
ฉันอยากสิบอกว่ายุงหลายแฮงแฮง
บ้าน
ฉันยามคืนนี่นั่งแทบบ่ได้เลยข้างนอกน่ะขนาดจุดยากันยุงมันยังบ่ย้านแหมเธอ
ขนาด
เออ ฉันสิเว้าอิหยังให้ฟังจัดงานอยู่ภาคอีสานนี่คือเขาเจ้าว่าอีหลีเด้เนาะเธอเงินหลายแฮงฉันบอกเลยสิเป็นพวกแอลกอฮอล์อันใดสิหมูหมากาไก่ป๊าดภาพบ่ได้นั่งบ่ได้พักบ่ได้นอนเลยฉันงึดแฮงขนาดฉันบ่ได้เป็นเจ้าภาพเด้นี่ฉันยังรู้สึกแทนเจ้าภาพเลยเธอนี่ก็เป็นแต่งงานหลานสาวเพื่อนรักของฉันเองนี่ล่ะเธออาหารนี่เสิร์ฟบ่หยุดบ่ยั้งเลยจ้าเต็มโต๊ะอะเลี้ยงแขกดีแฮงฉันอยากบอกเลยว่าขนาดเลี้ยงดีปานนี้ก็บ่พ้นดราม่าจ้า
การ มืด อันใด เจ้า ขนาด งาน อา เลี้ยง แต่ เจ้า
ภาพงานนี้ก็ทุ่มสุดโตเลยเรื่องดอกหมอกดอกไม้นี่จัดเต็มเทิงข้างนอกข้างในอู้ยเลิศแฮ ง อยากบอกว่าดอกไม้จัดมาอลังการงานสร้างมากเธอ เสียบกันแบบสนุกสนานมากแม่ สำหรับการอยู่การกิน เวลาเฮาไปซอยงอกซอยงาน เฮาก็อย่าไปโฟกัสอิหยังหลายเถาะสู คำว่าไปซอยงานก็สิขี้ตักมักได้กะด้อกะเดี้ยก็บ่ดีเด้ ช่วยก็คือช่วยแหมสู เขาเจ้ามีงานโดนๆเทื่อเนาะ ฉันนี่แหละคนหนึ่งบ่เคยไปถ่ากินของคนเด้อ ฉันคิดว่าฉันไปด้วยใจ เฮ็ดด้วยใจ สุดท้ายแล้วถ้าบ่อยากบานปลาย ฉันคิดว่าเฮ็ดโต๊ะจีนเลิศที่สุดสำหรับฉันนะ ความคิดของฉัน พี่น้องคิดว่าจั่งใดจ้าที่จะประหยัดที่สุดแล้วก็บ่ให้คนมาว่าเฮาได้ว่าบ่ได้กินบ่ได้อยากแหมจ้า ซอยแสดงความคิดเห็นให้แหน่เด้อว่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่มีดราม่าเนาะจ้า สุดท้ายนี้ก็ฝากผลงานแหน่เด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงจ้า สู่คู่สู่คน